Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนครับผมแบทจาก Devas Natural นะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการ์ดจอครับวันนี้เป็นคิวของการ์ดจอระดับ mainstream ตัวยอดนิยมในปัจจุบันกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือการ์ดจอในรุ่นของ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ กันนั่นเองนะฮะวันนี้เรามาแนะนำภายในแบรนด์ของ GALAX กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็นการ์ดแบบ Overclock นะครับผมแล้วก็ใช้ชุดระบายความร้อนแบบพิเศษนะครับผมของทาง GALAX เองนะครับผมกับรุ่นนี้นะครับผม GALAX จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ EXOC นะครับผมหรือ Extreme Overclock นั่นเองนะครับผมในส่วนของการ์ดตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับกล่องแพ็กเกจครับในโทนสีเขียวดำนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของลายกราฟิกนะครับผมที่เป็นเหล่าเกมเมอร์นะครับหรือนัก Overclock นะครับระดับโลกนะครับที่ทาง GALAX เอามาร่วมพัฒนาการ์ดจอกับทาง GALAX นั่นเองนะครับผมในส่วนด้านหน้าฮะของตัวการ์ดก็จะมีรายละเอียดนะครับบอกว่าเป็นการ์ดจอในรุ่นของ EXOC หรือ Extreme Overclock นะครับก็คือมีการ Overclock ระดับสูงนั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนี้ฮะก็จะมีบอกเลขรุ่นครับว่าเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นะครับใช้แรมแบบสองกิกะไบต์นะครับเป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อผ่าน interface ที่เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ นะครับวิ่งทำงานแบบเต็ม bandwidth เลยนะครับนอกจากนี้ก็จะรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง NVIDIA นะครับในสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับนั่นคือเทคโนโลยีที่เป็น Game Stream นะครับผม NVIDIA GameWorks นะครับผมรองรับจอที่เป็น G-Sync นะครับผมแล้วก็รองรับมาตรฐาน DirectX สิบสอง เอ พี ไอ ตัวใหม่ด้วยนะครับด้านหลังเป็น ในส่วนของการรองรับการเล่นเกมนะครับในตระกูลของ NVIDIA GameWorks ต่างๆนะครับผมก็ จะมีการยกตัวอย่างในส่วนของเกม Evolve นะครับ The Witcher สาม นะครับผม แล้วก็จะเป็น The Crew นะครับผมที่รองรับฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง NVIDIA โดยเฉพาะนะครับโดยในออปชันนะครับก็จะมีในส่วนของการปรับกราฟิกในส่วนนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับการ์ดรุ่นใหม่ของทาง NVIDIA นั่นเองนะครับ เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายละเอียดด้านในครับ ตัวกล่องมาในโทนสีดำนะครับ เรียบๆแบบนี้นะครับ บุมาในโฟมกันกระแทกนะครับตัวการ์ดจอ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ bundle กันก่อนนะครับอย่างแรกเป็น แผ่น driver นะครับมีมาให้หนึ่งแผ่นครับ คู่มือการติดตั้งนะครับมีไม้สองชุดด้วยกันนะครับผมสำหรับ ของ GALAX นะครับผม ต่อมาครับเรามาดูส่วนของหัวแปลงต่างๆนะครับที่แถมมาให้ภายในกล่องนะฮะก็จะเป็น ดี วี ไอ แปลงเป็น D-Sub ครับมีมาให้หนึ่งหัวครับหัวแปลง รวมถึงหัวแปลงพอร์ตไฟเลี้ยงครับที่เป็น Molex สี่ pin สองหัวนะครับแปลงเป็นแปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัวนะครับผมซึ่งการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ตัวนี้นะครับใช้พอร์ตไฟเลี้ยงแบบแปด pin นะครับผมซึ่งก็จะแตกต่างไปจาก จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ รุ่นทั่วไปนะครับผม อ่าเรามาดูในส่วนของตัวการ์ดจอกันดีกว่าครับ บุมาในถุงกันไฟฟ้าสถิตนะฮะสำหรับตัวการ์ดจอ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ GALAX จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ EXOC นะครับผม ก็อย่างแรกครับเป็นในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการ์ดจอ gaming ในซีรีส์ของ EXOC หรือ Extreme Overclock นะครับผมจะมาพร้อมกับการระบายความร้อนด้วยพัดลม สอง ตัวด้วยกันนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดฮะในส่วนของฝาครอบครับเป็นฝาครอบพลาสติกนะครับผมในดีไซน์ของ EXOC ครับอย่างได้กล่าวไป พัดลมระบายความร้อนแบบ สอง ตัวนะครับผมมีติดตั้งมาไว้ด้านหน้านะครับผมต่อมาเป็นรายละเอียดในส่วนของวัสดุการระบายความร้อนนะครับผมเรามาดูตรงนี้ครับเห็นชัดเจนเลยว่าในส่วนแรกครับในส่วนของ base นะครับหรือว่าฐานการระบายความร้อนนะครับจะใช้วัสดุที่เป็นเนื้อที่เป็น copper นะครับหรือว่าเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ดี ในส่วนของฐานการระบายความร้อนนะฮะจะถูกเชื่อมไว้ด้วยท่อ heat pipe นะครับสำหรับการช่วยถ่ายเทความร้อนนะครับผมก็จะมีติดตั้งมาสามเส้นนะครับเห็นได้ชัดจากบริเวณสันการ์ดด้านบนนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยท่อ heat pipe นะฮะขนาด หกมิลลิเมตรนะครับสองเส้นนะครับผมแล้วก็ขนาด แปดมิลลิเมตรอีกหนึ่งเส้นนะครับ ดัดเป็นรูปตัว U นะครับผม เชื่อมต่อไปยังฟินระบายความร้อนนะครับตรงแผง heatsink นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าตรงแผง heatsink นะครับจะเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นแผง heatsink ขนาดใหญ่นะครับยาวตั้งแต่หัวการ์ดไปจนถึงท้ายการ์ดเลยนะครับก็หมายความว่าครอบคลุมการระบายความร้อนนะครับ กับชุด component ทั้งหมดของตัวการ์ดจอเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนตรงนี้นะฮะมีความพิเศษอีกนิดนึงนะฮะก็จะมีการติดตั้งแผง heatsink ระบายความร้อนครับซึ่งตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งของชุด MOSFET ภาคจ่ายไฟนะครับผมก็มีการติดตั้ง heatsink ระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับผมก็หมายความว่าการ์ดจอตัวนี้ครับรองรับการระบายความร้อนทั้งชิป จี พี ยู นะครับผมหรือชิปกราฟิกแล้วก็ในส่วนของภาคจ่ายไฟด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าสิบ ตัวนี้ครับมีความแตกต่างไปจาก จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ รุ่นทั่วไปครับโดยจะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น แปด pin นะครับผมซึ่งด้วยความที่เป็นการ์ดในตระกูลของ EXOC นะครับผมก็จะรองรับการ overclock ในระดับที่หนักกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าสิบ รุ่นทั่วไปครับจึงต้องมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น แปด pin นะครับผมซึ่งเปรียบเทียบกับ จี ที เอ็กซ์ เก้าสิบ รุ่นทั่วไปครับจะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น หก pin นะครับผมก็นี่ครับเป็นความแตกต่างกับ จี ที เอ็กซ์ เก้าสิบ รุ่นทั่วไปฮะ ด้านหลังครับยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น backplate นะครับผมสีดำนะครับผมอันนี้เป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับผมก็ครอบคลุมในส่วนของ พี ซี บี ทั้งหมดนะครับผมปกป้องในส่วนของลาย พี ซี บี ทางด้านหลังด้วยนะครับ มาดูในส่วนของการเชื่อมต่อ Multi จี พี ยู นะครับผมก็จะมีการติดตั้ง เอส แอล ไอ pin มา หนึ่ง ชุดครับก็จะรองรับการติดตั้งการ์ดจอแบบ two way เอส แอล ไอ นะครับ สุดท้ายครับเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อจอแสดงผลครับมีติดตั้งมาให้ สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยพอร์ต ดี วี ไอ นะครับผมจำนวน สอง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับผมโดยที่พอร์ตที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็พอร์ต Display Port นะครับจะรองรับการแสดงผลที่ความละเอียด โฟร์ เค ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์ได้ด้วยนะครับผมก็หมายความว่าการ์ดจอตัวนี้ครับเป็นการ์ดจอระดับ Mainstream นะครับที่รองรับการขับภาพออกที่ความละเอียด โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับด้วยการ์ดเพียงใบเดียวนะครับ และอีกเช่นกันฮะสำหรับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ EXOC ตัวนี้นะฮะก็จะมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็กินไฟน้อยกว่านะครับโดยที่ตามสเปคแล้วนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับ CUDA นะครับจำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ CUDA นะครับซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานมัลติมีเดียแล้วก็การเล่นเกมระดับ Next Gen การเล่นเกมความละเอียดสูงได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงการเลือกใช้ Memory แบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า ความจุ สอง กิกนะครับ interface แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ตัวนี้เป็นการ์ดแบบ Extreme Overclock นะครับหรือ EXOC ก็จะมีการ Overclock ไม้แรงกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ รุ่นทั่วไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะครับสำหรับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ตัวนี้นะครับจากทาง GALAX ก็หากเทียบเป็นระดับนะครับในส่วนของการ์ดจอแบรนด์ GALAX นะครับก็อยู่ในระดับที่สามนะครับผมซึ่งจะไล่เรียงตามระดับกันแบบนี้นะครับเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ รุ่นปกตินะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ รุ่น โอ ซี นะครับผม จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ EXOC และการ์ดจอรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ แบบ SOC หรือ Super Overclock นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ในเรื่องของความแรงครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ตัวนี้ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเล่นเกมนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจการ์ดจอนะครับระดับ mainstream ระดับโปรนะครับผมที่เป็นสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับที่โดดเด่นนะครับทั้งประสิทธิภาพและความประหยัดไฟนะครับรองรับการเล่นเกมระดับ โฟร์ เค ได้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง Deva Natural นะครับเรามีการ์ดจอเล่นเกมนะครับในทุกระดับนะครับไว้ตอบสนองการใช้งานของคุณแล้วครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก